สบายดีพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวเจเราพาลงมาเลาะไร่เลาะนาเบิ่งก่อนบาทหนึ่ง อยู่ไร่อยู่นาหญ้าพี่น้อง อันนี้ก็เถียงหญ้า พี่น้องอยู่กลางป่ากลางดง จันอุ่นพาลงมาหมกม่วงพี่น้อง อยู่นา มะม่วงอยู่กลางทุ่ง ถ้าเขาลักก็ได้เขาเอาไปเบิดพี่น้องเอ้ยมันบ่มีเจ้าของบ่มีไผเฝ้า โอ้มะม่วงตัวนี้เหลืองแท้อุ่น เออนี่นะนี่นี่สองหน่วยนี่ อุ้ยน้องผู้ สุกแล้วไปเบิ่งลงไปเบิ่งอยู่ทุ่งพี่น้อง มันจะเป็นเดินกว้าง เพราะว่าข้อยก็บ่ได้ออกมานาโดนแล้วเนาะพัดตั้งแต่ไปเรียนอยู่เวียงสี่ห้าปี เออพัดพัดตั้งแต่ไปอั่น พัดตั้งแต่ไปอยู่เวียงไปเรียนอยู่เวียงสองสามปี ก็บ่ทันได้ลงมานาหญ้า จักเที่ย นามันก็บ่เป็นนากว้างพี่น้องเอ้ยมีแต่ป่า ส่วนหลาย เด้ มันก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ส่ำนาบ้านนอกเราหั้นแหละ มันก็บ่ค่อยมีคนอยู่ปานใดดอก เด้พี่น้องส่วนหลายก็เป็นนาเรื้อเนาะหญ้าบ่ได้ค่อยเฮ็ดนาเด้ นี่ แล้วก็กกมะม่วงพี่น้องสิลงเอามะม่วงอีกแล้วนี่ ส่วนนาที่ว่าเป็นพูดของบ่าวเจหรือว่าพูดของพ่อเนาะ จะเป็นฝั่งพู้นภาคป่าไปหน่อยหนึ่งก็คือนี่แหละก็โตป่าเลยแหละพี่น้อง เลี้ยวไปก็เห็น เอ้า ทาดก็ลงบ่พี่น้องโอ้ย เอายังไว้แถวนี้น่ะบ่ยังพี่น้องเอ้ย น้ำมักจับกันลัก ของอันของลุงจ้อยอยู่หั่นน่ะก็ลักสองเส้นของย่านี่ก็ลักเส้นหนึ่ง บ่มีหยังสิยังสิยืนนำเขาดอก เห็นบ่ทาดนะทาดก็ยังหัก มาเบิ่งทาดปู่ก่อน อันนี้ธาตุปู่บ่าวเจพี่น้อง กะเขาอยากยิงหมากเขาก็ยิงหมากกระทุนใส่มันแตกเนาะพี่น้อง จักไปเป็นอะไรคนก็คือคนอยู่บ่วะ อันนั้นธาตุลุง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อ คือว่าเห็นหัก อันนี้หมักตาลพี่น้อง ธาตุปู่กะเขายิงหมักทุนใส่จะเป็นหูพี่น้องเอ้ย เด้พี่น้อง ธาตุปู่ก็อยู่กลางเดิน หาเบิ่งธาตุลุงพี่น้อง ตกใจเบิด อยู่ทุ่งอยู่ท่าก็อาจจะเงียบๆเนี่ยพี่น้องเอ้ยมันบ่ค่อยมีคน มีแต่เสียงนกเสียงกาเพราะมันไกล มันบ่คือหน้าตีนบ้านคือหน้าแม่เฒ่าบ่เจพี่น้องหน้าย่าเพิ่นจะอยู่หน้าไกล ขนาดธาตุนี่เขายังเฮ็ดพี่น้องเอ้ยจักส่ำใด เด้ ธาตุก็เฮ็ดหัวขาดพี่น้องตะกี้บ่ได้เป็นแนวนี้เด้อพี่น้อง เขาก็เฮ็ดแนวนี้พี่น้องเอ้ย บ่เจของก็สิเห็น โคตรขนาดพี่น้องเอ้ย ข่อยละยอม อันนี้ธาตุเก่าปู่เนาะพี่น้องนี่ย้ายไปอยู่วางพุ่น ยังไงก็ได้ได้ย้ายไปอยู่นำกัน แล้วนี่ ลงมาเอาอยู่ผีแล้ว เอาอุ่นตะกี้โดนแล้วนี่นะ อุ่น ว่าเพื่อนธาตุนี่นะ มันหักนี่นะ บ่ ฮะ แก้วมาทุบเหรอ กวนตีนขนาด
ดีเจอมือจะกระต่ายเลย
มักม่วงต้นนี้ก็บ่อยากดกปานใดเนาะ <coughs> ลิเก็บม่วงลิ ลองเก็บม่วงไว้ อย่าลงทางนั้นโอ้ยกูหิงอรถสิลงเด้
เดี๋ยวงัวจะกินนะ
มันคือเด้งๆมาแท้ เออวางยามนานี่บ่นี่นะเกี่ยวข้าวนี่ เขาก็สิเห็นเขาก็ เอาเขาบ่ได้บอกเขาแม่เขาวะ คือเดี๋ยวไปบอกแม่เขา พี่บ่ามาทุบพี่น้อง ล่าสุดหูแล้ว อยู่ทงอยู่ทาคือเก่าเนาะ สไลด์ตะกี้น่ะบ่เจมากจะมาไล่ตักแตนนั่นนี่พี่น้องม่วนม่วนตะกี้ แบบ หลายๆคนหาตักแตน นั่งยามให้ยามเฝ้ากะหาอะไรตักแตนแล้วเล่นไพ่เล่นกีตักแตน แต่คุมื้อนี้มันยากยากล่ะแต่เก่านะโอ้ไล่ ถือไม้แสผู้ใดกวดไปตามคันนามันแล่นไล่ตักแตน แต่เดี๋ยวนี้นะอยากอึดแล้ว เพราะว่า ผู้ใดกับหมู่รุ่นเดียวกันนะเขาก็ไปอันกรุงถกรุงเทพเบิดแล้วคันว่าหมู่เด็กน้อยเกิดใหม่ก็ บ่ได้ค่อยมีว่าสิไปหาอะไรตักแตน มีแต่เล่นเกมเล่นโทรศัพท์ไปนั่นนะพี่น้อง จอดเข้าไปเลย ก็ง่าฮักหันลงมา มะม่วงพี่น้องมะม่วงบ่เจมามะม่วงมัน
แต่นะผู้ชื่อนะเดี๋ยว
บ่ได้ดอก
เนาะ
สูงเอียง
นี่อะไร
อ่ะพี่น้องยังไปเอามะม่วงต่อยังพากันเมื่อเดี๋ยวเมื่อแต่อยากเมื่อ บ่อุ่นยัง อุ่นยังพาเมื่อ เดี๋ยวไปเบิ่งม่วงเขาก่อน พลาด มะม่วงนี่ก็มันอันมันเกิดตั้งแต่สิได้แล้วพี่น้องเอ้ย เวลาก็เป็นของสาธารณะสาธารณะนะแนวใด ผู้ใดอยากผู้ใดกินเจ้าของอยู่บ้านเนาะมันไกล อุ่นจ้ำปลากินนะอุ่นไว้ กระโดดงามงาม เก็บเอาก็เธอได้มีการจ้ำปลา นี่พี่น้องผักกระโดดบ้านเฮา ยอดอ่อนเหลือมงมง แซ่บได้พี่น้องผักกระโดดนั่นนี่แซ่บแซ่บ เดี๋ยวว่าเจ๊เก็บมาก่อน เดี๋ยวว่าสิฉันก็จำปาม โอ้หมดแดง แดงพี่น้องมดแดง เบิ่งพี่น้องเบิ่งบ่เจสิเฮ็ด สิคูหางมดแดงให้เบิ่ง มีไข่ด้วยพี่น้องไข่พี่น้องไข่ อืมกัดบ่เจพี่น้องกัดบ่เจละ พี่น้องไม่ไหวพี่น้อง ลุมจะลุมข่อย ลุมข่อย นี่พี่น้องผักกระโดนอ่อนบ้านเฮา เมื่อหาจำปากิน มดแดงกัด ผักกระโดนอ่อนก็ได้แล้วหาฟักโซฟาก่อน ละแสอุ่นขึ้นแล้ว มดแดงบ่แม่นติแขว
งานช่องอยู่อยู่ตรงไหน
มีมดแดงบ่
นี่แล้วก็ว่าเป็นพอลง
พี่ง่าพี่เอาเลยบ่ ถือเทิงเลยอยู่เทิงเลย เจ้านุ่งขึ้นเลยพี่น้อง มีแต่มดแดง มดส้มเยอะมาก โอ้ยมีแต่ พอบ่ มดแดงกัดจันอุ่น ลูกเพื่อนพี่น้องลูกจันอุ่น